อัพใหม่
อัพใหม่คืออะไรอ๋อ
ตัวแอปมันอัพใหม่บอก
อ๋อ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวผมอ่านคำถามให้นะ เนี่ย ทำไมช่องแอปแดง มันไม่ขึ้นข้อความเนอะ เนี่ยเข้าก็ไม่ได้งงไปหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวมาอ่าน แต่ก็ต้องเข้าเครื่องนี้นะ อยากดูพระเป็นจังครับ มีคนถามมานะ เดี๋ยวอาจจะช้านิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน เดี๋ยวผมลองอ่านถามตอบไปก่อน ไม่ได้นะ ไม่ได้ก็ช่างมัน
อันนี้ ไลฟ์มันยังไม่ขึ้นเลย
มันไม่ขึ้นตอนนี้ช่องแอปแดงไลน์ไม่ขึ้นนะเราอ่าน คอมเมนต์ไปนะครับทางแอป
พี่ใหญ่อ่านช่องทางมาดู
ทาง2ช่องทางก่อนนะทางแอปฟ้ากับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะ ตอนนี้ผมอยู่ร้านแล้วนะครับพี่ อยู่ที่บ้านนะครับไลฟ์ที่บ้านนะหลวงพ่อแพรรุ่นแรกเล่นกันเท่าไหร่นะครับหลวงพ่อแพรถ้าเป็น ราคาสมเด็จราคาแพรพันเนี่ยแพงนะราคาเนี่ยหลักหมื่นกลางแต่ถ้าเป็นเหรียญเนี่ยไม่แพงนะครับหลักหมื่นต้นนะ สวัสดีครับผมพี่เต่านะ เข้ามารับชมนะครับ ที่ร้านเหรียญอาจารย์นำมีไหม ที่ร้านเหรียญอาจารย์นำตอนนี้ไม่มีของนะครับผมสวัสดีนะครับน้องฉุยนะครับเมืองชนนะเข้ามาทักทายกันช่องแอปดำนะ สวัสดีครับน้องแพรวา ได้แล้วเหรอ
อ่า
เอามันทำยังไงอะ
นี่ขึ้น
อ๋อ ช่องแอปแดงได้แล้วนะครับ ช่องแอปแดงได้แล้ว ตุ๊กตาวัดพับ ราคา แรงไหมครับตุ๊กตาวัดพับก็ราคาแรงนะครับผม แรงนะราคาเนี่ย สวยๆเนี่ยราคาหลายๆหมื่นถึงแสนนะ ขอ5พระทองคำหน้าห้อยหน่อยครับ ถ้าเป็น ทางแอปดามถามนะครับถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ย รุ่นที่เล่นกันนะที่หน้าห้อยราคาไม่ลงเนี่ยโห มีหลายหลวงพ่อเลยนะหลวงพ่อคูณ รุ่นสร้างบารมีเนื้อทองคำเนี่ยปี19องค์หนึ่งเขาซื้อขายกันเนี่ยหลัก10 ล้านนะ หลวงพ่อโสธรอย่างเงี้ย แต่เอาราคาเป็นจริงที่ราคาหน้าห้อยมีหลายหลวงพ่อเลยนะครับ หลวงพ่อคูณรุ่นใหม่ๆก็ได้นะก็หน้าห้อยนะ นะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ราคาเท่าไหร่ บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ตอนนี้ราคาเนี่ยถ้าไม่หักเนี่ยราคาหลัก10 ล้านต้นนะ พี่หมีเมืองทองสวัสดีครับผมไปเที่ยวดีกว่าน้อง <laughs> สวัสดีอ๋อพี่หมีครับผมอยู่ที่บ้านนะครับพี่หมีมาทางช่องทางแอปดำนะ ปิดตาแร่บางไผ่เล่นหากันเท่าไหร่ ปิดตาแร่บางไผ่ถ้านิยมองค์หนึ่งหลายๆแสนนะเป็นหลายๆแสนนะครับผม แร่บางไผ่นะ สายแปดริ้วองค์ไหนน่าสะสมครับสายแปดริ้วก็ต้องหลวงพ่อโสธรอันดับหนึ่งนะ แล้วก็ที่เหรียญหายากเลยนะหลวงปู่รอดนะครับ เหรียญหลวงปู่รอดเนี่ยก็เล่นกันแพงนะถ้าเป็นเนื้อเงินนี่องค์หนึ่งหลายๆแสนนะหลวงปู่รอดวัดคลองเขื่อนเล่นกันแพงนะครับ ทางช่องทางแอปแดงเริ่มมีคนสอบถามแล้วเนาะพี่เก๋นะครับผมหลวงปู่สุออกวัดนกเล่นกันเท่าไหร่ครับหลวงปู่สุพี่เก๋ลองส่งรูปมานะครับบางทีมีหลายรุ่นมากนะครับผม แต่ถ้าเป็นรุ่นแรกๆเนี่ยผมยังพอตอบได้นะเหรียญ2460อย่างเงี้ยองค์หนึ่งหลายๆแสนเป็นล้านนะอยู่ที่สภาพ ปก ทางช่องแอปฟ้านะครับผมปกหลวงปู่ใจเมกะพัดนี่เล่นยากมากเลยพี่ถ้าปกหลวงปู่ใจเมกะพัดเนี่ย เล่นยากมากนะแต่ถ้า ที่ผมเห็นเขาซื้อขายกันเนี่ยองค์นึงเนี่ย ก็หลายๆหมื่นนะครับผมหลายๆหมื่นหลักหมื่นกลางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จันลอยหลวงปู่โต๊ะตอนนี้ราคาลงนั้นอยู่หลักพันนะครับพี่ประภาวิทย์นะครับ หลวงปู่เทียน หลวงพ่อสละหลวง พ่อกี่น่าสะสมน่าสะสมครับพี่ราคาไม่แพงมาก เนาะมีหลายรุ่นให้เล่นนะครับ ไม่แพงแต่ก็น่าสะสมนะครับเป็นพระ ดังนะครับ พระดัง ในจังหวัดท้องถิ่นนะครับผม เหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนกาญจนบุรีเล่นแพงไหมเล่นแพงนะครับหลวงพ่อม่วงวัด หลวงพ่อม่วงรุ่นแรกเนี่ย ถ้าส่วนกลาง ถ้าคนท้องที่เนี่ยเขาจะเล่นหน้าหนุ่ม แต่ส่วนกลางเนี่ยจะเล่นหน้าแก่แต่ผมว่าราคาสวยๆเนี่ยตอนนี้ผมว่าราคาพอๆกัน นะครับผม ลองดูนะแต่ถ้ามีเหรียญหล่อด้วยนะรุ่นนี้นะ ในมุมมองพี่ใหญ่พระหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ทิมพระเกจิ เปลี่ยนมือง่ายกว่าครับ เปลี่ยนมือ ง่ายใช่ครับพระเปลี่ยนมือง่ายเพราะว่าคุณภาพในการคนนักสะสมพระคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็จะซื้อขายพระผ่านมือแล้วก็ดูส่วนใหญ่ก็จะดูเก่งดูเป็นกันหลายคนนะครับ สวัสดีที่เข้ามารับชมนะครับผมพี่สมพรนะครับ เข้ามาทางแอปแดงนะ ก็มีคนติดตามนะครับมีคนเข้ามาเรื่อยๆเนาะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันดีอิฐราคาจะขยับขึ้นอีกไหมครับ ตอบยากนะครับผมแต่หลวงพ่อแดงเนี่ยเป็นพระที่ราคาเขาค่อนข้างที่จะลงน้อยนะแต่ก็ drop ลงนะ แต่ก็ drop ลงแต่ลงน้อยไม่เยอะมากไม่เกิน 30% นะจากราคาสูงสุดนะครับ หลวงพ่อเกษมกองพันลำปางเนื้อนวะ ราคาหลักพันต้นหลักพันกลางนะครับพี่ ถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยหลักพันปลายถึงหมื่น ทองแดงเนี่ยหลักพันต้นเองนะ กองพันลำปางรุ่น2นะครับ ทางช่องแอปฟ้านะ เดี๋ยวผมลองดูทางช่องแอปดำหน่อย หลวงปู่ไข่วัดเชิง เลนเนื้อทองแดงกระไหลทอง องค์หนึ่งแพงนะพี่ถ้าปลูกไข่วัดเชิง ก็ราคาเนี่ยหลักล้านนะหลายๆล้านนะครับลองส่งรูปมาพระของเลียนแบบเยอะมากนะลองส่งรูปมาปิดตาจัมโบ้1ราคาตอนนี้เท่าไหร่ หลักแสนกลางถึงหลักแสนปลายนะครับรับเช่านะ สอบถามปู่แพ้วรุ่นเจริญ พรบนราคา หลวงปู่แพ้วนี่ ผมซื้อขายน้อยมากเลยราคานี้ผมไม่แม่นเท่าไหร่นะพี่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับถ้าไหนผม ยังไม่ได้อ่านคำถามอะไรหรือทักทายมาได้พูดคุยกันได้นะ ผมดูพระไม่เป็นอาจารย์ พี่สมมุตินะครับเขาบอกผมดูพระไม่เป็นจริงๆแล้วทุกคนก็เริ่มดูพระแรกๆก็ดูไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ว่าค่อยๆศึกษานะครับมีหลายๆท่าน ที่ให้ความรู้ทางโซเชียลแล้วก็เก่งๆหลายๆคนเลยลองสัมผัสดูนะ คนที่ให้ความรู้เราซื้อขายจริงเนี่ยผมว่าความรู้วันนั้นนะเป็นความรู้ที่แท้จริงนะ แต่ก็ต้องศึกษาด้วยตัวเองแล้วก็หาท่าในการซื้อขายด้วยตัวเองด้วยนะครับ เหรียญจตุรพิธหลวงพ่อกวยของแท้ตัวหนังสือด้านหลังจะต้องเป็นขยื่นใช่ไหมครับไม่จำเป็นจะต้องขยื่นทุกองค์นะครับพี่ เนาะ ผมก็ให้แต่ว่าเหรียญรุ่นเนี้ยผิวอ่ะเขาจะมี2แบบผิวเขาในความเข้าใจของเขาจะไม่ตึงกับผิวนะถ้าที่แพงเนี่ยผิวถึงแพงกว่านะในความเข้าใจของผมด้วยนะ หลวงพ่อเดิมลงถม หลวงพ่อเดิมเนื้อเงินลงถมเนี่ยที่จะได้พี่ แต่แท้องค์หนึ่งก็หลายๆหมื่นนะ มีคำถามมานะครับเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมค่อยๆอ่าน ทางแอปแดงนะครับผมเหรียญพี่ถาวรนะ หลวงปู่ทวดวอจุดหน้าหนู หูกลางสภาพสวยๆตอนนี้ราคาหลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับพี่ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ2483ออกวัด จอมเทียนอ๋อเป็นเหรียญหันข้าง ทางแอปแดงถามนะครับก็เล่นกันหลายๆหมื่นถึงแสนแต่ถ้าสวยๆเนี่ยถึง200,000แต่ต้องผิวไฟแดงๆนะครับพี่ นะ เราจะมาอัปเดตราคาเรื่องพระเครื่องกันเนี่ยทุกวันพฤหัสเราจะมาพูดคุยกันอย่างเงี้ยแบบสบายๆนะ เพราะว่า ปู่นาคหัวหินปี2499เนื้อเงินเล่นกันเท่าไหร่พี่อนุภาพถามทางแอปฟ้านะพี่ก็ ปู่นาคเนี่ย ราคาถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางนะพี่แต่ว่าถ้าเป็นทองแดงเนี่ยราคาหลักพันต้นถึงหลักพันกลางนะแต่ถ้าเป็นทองคำเนี่ยแพงนะพี่หลวงปู่นาคปี2499เนี่ยเนื้อทองคำแพงนะองค์หนึ่งแพงนะครับ หลวงพ่อจาดลงยาลง หลวงพ่อจาดลงยาราคา เท่า ลงไหมหลวงพ่อจาดนะกอบครับหลวงพ่อจาดลงยาเนี่ยราคาผมว่าไม่ลงนะถ้าสวยๆไม่ลงแต่ถ้าไม่สวยเนี่ย ราคาก็ไม่ได้ขึ้นมากแต่ก็เป็นพระเก่าที่ราคาไม่ค่อยลงนะครับหลวงพ่อจาดนะ เป็นพระแพงและพระดังในพื้นที่นะครับ เหรียญกรมหลวงชุมพรปากน้ำกระแสตอนนี้หลวงปู่ทิมราคาเท่าไหร่เหรียญปากน้ำกระแสตอนนี้ราคาผมว่าราคาหลักพันปลายถึงหมื่นนะจะ drop ลงมานิดนึงนะครับ ขอบคุณนะครับผมชอบพี่ใหญ่ครับพูดนิ่มมากผมชอบหลวงพ่อแช่มภูเก็ตครับครับผมขอบคุณมากนะครับ ก็เราก็จะมาถามตอบเรื่องพระเครื่องกัน ประมาณ1ชั่วโมง ไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับสนุกสนานทุกวันพฤหัสนะใครมีพระเครื่องปล่อยนะครับส่งรูปพระมาทาง @yai9339 ได้นะครับผมร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงวานชั้น3นะ ทางแอปดำ ภาพสะดุดปะ เหมือนจะกระตุกกระตุกหน่อยไหม นาลายส้ม09ขนอนเล่นหากันเท่าไหร่ นาลาย09พี่ลองส่งรูปมาผมว่าองค์หนึ่งหลายๆหมื่นนะนาลายหลวงพ่อพรหมขนอนเหนือรุ่นแรกใช่ไหมครับถ้ารุ่นแรกองค์หนึ่งเนี่ยแพงนะหลายๆหมื่นถึงแสนนะครับ แต่ต้องอยู่ที่สภาพนะ
ไม่
ใช่ไหม
จะ
เหมือนจะค้างใช่ไหม
ค้าง
ทางแอปดำน่าจะค้างนะครับ
เปิดปิด
ฮะ
ค้างเลย
ค้างแล้วใช่ปะ
เนี่ย
อ๋อ เปิดแล้วปิดใหม่เหรอ แป๊บนึงนะครับระบบผมยังไม่นิ่งเลยเดี๋ยว เราช่องทางแอปดำเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เราไลฟ์พร้อมกันเนี่ย3ระบบนะ เราอาจจะติดขัดกันนิดหน่อยแต่เราก็มาพูดคุยกันนะครับ เหรียญหน้าวัวหลวงพ่อเงินเนื้อเงิน เล่นกันเท่าไหร่ บล็อกหนังสือจีน เหรียญหน้าวัวเนื้อเงินบล็อกหนังสือจีน ลองส่งรูปภาพมาทางไลน์นะครับพี่อันนี้ผมนึกถ้าหลังหนังสือจีนเนี่ยผมนึกไม่ออกนะ เพราะว่าเหรียญหน้าวัว ที่หันข้างหลวงพ่อเงินเนี่ย จะมีออกวัดมะลึกกับออกวัดดอนยายหอมนะถ้าวัดมะลึกเนี่ยองค์หนึ่งหลักหมื่นกลางนะครับตอนนี้นะ เราก็กดไลค์นี่ฮะ กดไลค์ใหม่เลยฮะ
ใช่ใช่
ขอไลค์ต่อหรือไม่ใช่ป่ะดำเนินการ
ดำเนินการต่อ
น่าจะค้าง
เหมือนมันน่าจะดึงเน็ตกันสามช่องทางนะ เพราะว่าเราพี่ยังไม่ได้ใช้สายแลนใช่ไหม
เออไม่ได้ใช้
น่าจะดึง
แต่ทุกที่มันก็ไม่เป็นไรนะ
แต่ครั้งนี้น่าจะเริ่มแล้วนะ
อ๋อ พี่โคตรเซียนเก่าจริงครับขอบคุณนะครับจริงจีโยอีชิงนี้ไว้ใช้ขอบคุณครับ เม็ดแตงหลวงปู่ทวด หน้าโดเรมอนสวยๆตอนนี้ราคาเท่าไหร่หลักหมื่นหลักหมื่นต้นนะครับพี่ราคาจะ drop ลงมานิดนึงนะ ราคานะครับผมที่ทุกท่านถามมาเนี่ยเป็นราคาตลาดเบื้องต้นในการพิจารณาของผมแล้วเครื่องเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพพระด้วยนะช่วงเวลาและค่านิยมด้วยแต่ตอนนี้จะเงียบๆหน่อยตลาดตอนนี้นะ จะเงียบๆนิดนึงนะครับ เราก็มาพูดคุยตอบโต้กันนะครับแต่ผมอยู่ที่ร้านเนี่ยผมพูดตรงๆเลยผมจะพูดน้อยนะ จะเป็นคนพูดน้อยมากนะครับ แต่ว่าถ้ามันเจอหน้าไลฟ์เนี่ย ก็เป็นคนพูดน้อยนะแต่ว่าถ้าอ่านคำถามแล้วเรื่องพระเครื่องเนี่ย ถ้าเรามีความรู้เนี่ยเราก็จะ ถามตอบง่ายนะครับเพราะว่า เราอยู่ในตลาดทุกวันเนี่ย ราคาเนี่ยเราก็อัปเดตทุกวันนะ พี่ทางแอปฟ้าถามนะครับอยากทราบว่านามสกุลมรดกไทยเริ่มมาได้ยังไงครับ สมัยก่อนเนี่ยผมเนี่ย ใช้ชื่อใหญ่บางลำพูนะครับสมัยก่อนพันทิปเนี่ยจะเป็นห้างบางลำพูนะครับ ตอนที่แต่ว่าชมรมเนี่ยจะเป็นชมรมมรดกไทยแต่ตอนหลังเนี่ยห้างบางลำพูเนี่ย เขาเทคโอเวอร์ไปนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ใช้ชื่อพันทิปต่อผมก็เลยใช้ชื่อเป็นชื่อชมรมพระเครื่องมรดกไทยนะครับ แล้วก็เติบโตมาจากชมรมพระเครื่องเนี่ยศูนย์พระเครื่องที่พันทิปงามวงวานก็คือชมรมพระเครื่องมรดกไทยเนาะ เราก็ซื้อขายจากที่นี่แหละ นะครับแต่ว่า อย่างรุ่นพี่อย่างเงี้ยที่ใช้ชื่อท่าพระจันทร์เนี่ย เขาก็เติบโตมาจากท่าพระจันทร์เขาใช้ฉายาก็ฉายาท่าพระจันทร์ก็เหมือนชมรมท่าพระจันทร์เนี่ยครับ แนวประมาณนี้นะ ตอนนี้ผมไม่ได้ไลฟ์สดแบ่งปันประมูลนะครับ พี่ทางแอปฟ้าถามนะครับตอนนี้ผมไม่มีการแบ่งปัน ไลฟ์สดประมูลนะ ตอนนี้ผมมีช่องทางเดียวคือ ขายพระอยู่หน้าร้านพันทิพย์งามวงวานนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีมิจฉาชีพเยอะมากแล้วผมก็ไม่กล้าลง เพราะกลัวลูกค้าไปโอนชื่อผิดอะไรผิดคราวนี้วุ่นวายปวดหัวเลย นะครับเราจะมาพูดคุยเรื่องแบ่ง เรื่องราคาพระเครื่องเนาะแล้วก็มีพระเครื่องลูกค้ามีพระเครื่องส่งมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อนะครับ ทางแอปแดงถามนะครับปกหลวงพ่อคูณปี19ราคาหลักพันหลักพันกลางนะครับพี่ ลองส่งรูปพระเครื่องมานะครับ ผมก็จะดูให้นะ แอปดำไม่มี
อันนี้ค้างเลย
อ๋อเหรอ วันนี้ก็เป็นวันที่สะดุดอีกหนึ่งวันนะครับสงสัย
ครับ
คราวหน้าต้องใช้สายแลนแล้ว พระปิดรันทางแอปแดงนะครับพระปิดรันเพลิงใหญ่สภาพสวยๆ สภาพสวยๆเนี่ย เล่นหากันก็ต้อง มีแสนบวกลบนะพี่ แต่ต้องสวยนะเป็นปีรันเพลิงใหญ่นะครับถ้าเป็นครอบแก้วเล็กอะไรอย่างเงี้ยราคาหลักหมื่นหลักหมื่นต้นนะครับพี่ไม่แพง ส่งทางแอปเขียวนะ ทาง ถ้ามีพระเครื่องส่งทางแอปเขียวนะแอปเขียว @YAI9339 เพิ่ม ID Line ด้วยนะ อย่าลืมใส่ @ ข้างหน้านะครับ สวัสดีครูปุ๊กนะครับผม มีดีเลย์นิดหน่อยชะโห วันนี้เป็นวันที่ สะดุดอีกหนึ่งวันนะครับครูปุ๊กนะครูปุ๊กก็เข้ามารับชมด้วยนะครับ เหรียญรุ่นปู่แหวนรุ่นเราสู้บล็อก2ราคาตอนนี้ราคาหลักพันหลักพันต้นนะพี่ไม่แพง หลวงพ่อแดงนะครับทางแอปแดงนะ ก็มีพระเครื่องส่งมาตอนนี้ผมไลฟ์พร้อมกันเนี่ย3ช่องทาง แล้วก็ ถ้าใครจะมาก็มาที่ร้านร้านผมเนี่ยจะเปิดประมาณ 10 โมงถึงปิด 5 โมงเย็นนะครับตอนนี้ผมใช้ฉากที่ร้านนะ ฉากที่ร้านนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยผมอยู่บ้านนะครับผม แต่ก็บรรยากาศหน้าร้านผมเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ด้านหลังเนี่ยฉากเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อยู่ใกล้ๆร้านพี่บอยท่าพระจันทร์นะ อ๋อน้องเป็น FC ของพี่จืดด้วยนี่เข้าใจแล้วครับ พระอะไรที่พี่ใหญ่ดูยากที่สุด พระอะไรที่ดูยากที่สุดเหรอครับ พระ ผมว่าเอาว่าถ้าเป็นอัปเดตนะพระอะไรที่เก๊ดีที่สุดนะตอนนี้เป็นเหรียญพรหมอาจารย์เฮง เนาะ ชั่วโมงนี้เป็นพระที่มีของเลียนแบบเยอะมากนะครับ เหรียญพรหมอาจารย์เฮงเนี่ยของเลียนแบบเยอะมากแต่ว่าถ้าเป็นพระยังไงก็แยกได้ครับถ้าดูเป็นยังไงก็แยกได้นะ ได้ไหม แต่ว่ามีคนบอกว่าดีเลย์หน่อยๆนะ วันนี้น่าจะดีเลย์ เดี๋ยวรอบหน้าผมว่าน่าจะ เราจะปรับปรุงระบบไปเรื่อยๆจนให้ได้ดีที่สุดนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะ ก็เราก็เจอกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทุกช่องทางเลยนะครับผมก็จะมีโปรโมทเรื่อง พระชี้ตำหนิพระทางช่องแอปแดงเนี่ย อาทิตย์หนึ่งเนี่ยชี้ตำหนิพระอาทิตย์หนึ่ง3คลิป นะครับผมแล้วก็จะมีบอกราคาเรื่องพระเครื่องอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีชี้ตำหนิพระทางแอปฟ้านะ ลองดูนะครับ นี่ไปกี่นาที ครึ่งชั่วโมงแล้วเหรอ
เออ แต่ตอนนี้ TikTok
วันนี้เป็นวันที่สะดุดมากเลยนะครับเป็นวันที่สะดุดมาก ผมว่าอาจจะไลฟ์แค่คร่าวๆนะ เราเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยน่าจะเต็มระบบมากกว่านี้นะครับ เน็ต ครูปุ๊บอกว่าเน็ตห่วยมาก ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว เราคราวหน้าเราต้องใช้สายแลนจริงๆแล้วแหละ
TikTok ไม่ขึ้นเลย
นั้นเดี๋ยวเราคราวหน้าอาทิตย์หน้าเราเจอกันใหม่นะครับวันพฤหัสประมาณ 3 ทุ่มนะวันนี้เราเจอกันแค่ครึ่งชั่วโมงเพราะว่าระบบเน็ตไม่ดีน่าจะระบบเน็ตล่มนะครับ แล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมที่ติดตามทุกช่องทางนะ ร้านผมนะครับอยู่5พันทิพย์งามวงวานชั้น3เปิด 10 โมงถึง 5 โมงเย็น นะครับถ้าจะมาหาผมเนี่ยโทรหาผมล่วงหน้า2ชั่วโมงก็ได้หรือไม่ก็มาที่ร้านได้เลยนะครับจะมีน้องสาวเฝ้าอยู่หน้าร้านนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากครับที่ ติดตาม รับชมนะครับสวัสดีครับ ไปแค่นี้ก็ เน็ตหลุด